วัดเขมาภิรตาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ตามประวัติเดิมได้ระบุไว้ว่า เป็นวัดเก่ามาแต่เดิม ซึ่งเชื่อว่าสร้างในสมัยอยุธยา ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง โดยสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ทรงเป็นผู้พระราชทานทุนทรัพย์ เพื่อปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ วัดเขมาภิรตารามก็ได้รับการปฏิสังขรณ์อีกครั้ง ในพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ทรงปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ และมีรับสั่งให้สร้างอสิติมหาสาวก แปดสิบ องค์ในพระอุโบสถ และทรงโปรดให้เพิ่มคำสร้อยต่อท้ายว่า ภิรตาราม จึงเป็นชื่อแก่วัดแห่งนี้ว่า วัดเขมาภิรตาราม พระมหาเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ สูง สามสิบ เมตร สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ที่มีแบบมาจากเจดีย์ศิลปะสมัยอยุธยา ตั้งอยู่บนฐานหน้ากระดานสี่เหลี่ยมที่ประดับด้วยเจดีย์ขนาดเล็กทั้งสี่มุม ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตำหนักแดงเดิมตั้งอยู่ในหมู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง เป็นตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อพระราชทานแก่สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ ต่อมาเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์สิ้นพระชนม์ พระธิดาของพระองค์คือสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สอง ก็ได้ประทับอยู่กับพระโอรส คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ จึงทรงโปรดให้ย้ายตำหนักแดงมาไว้ที่วัดเขมาภิรตาราม เนื่องจากเป็นวัดที่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ไว้